อ่ะเอาสีหนุ่มเอาเก้าอี้มาตัวหนึ่งวางเดี๋ยวเราต่อ จากกระต่ายไปจนจบสำหรับวันนี้ ใช่เนี่ยเหลือ14แล้วถึงกระต่ายแล้ว เอาจะถอยหลังกลับมาเอาไหมยอมไหม
เอาไงก็ได้เอายังไงก็ได้
อ๋อก็ได้เรา
ไงก็ได้อ่ะให้20ไล่กลับมาว่า
20ผมยังเหนื่อยอยู่
อย่าแล้วแต่
เริ่มจากพี่ลูกหมูก่อนเลย น้องทรายเป็นยังไงบ้าง
น้องทรายครับ น้องทรายเป็น
ไอ้ฝั่งนู้น
เด็กน่ารัก
แยกๆกันก็ได้ถ้าไปรวมแล้วต้องคุยแน่ๆเราแยกมาตรงนี้สักหน่อยก็ดี
น้องทรายเป็นน้องที่น่าคำมารยาทดี สวัสดีทุกคนทุกครั้งก่อนเข้านอนและก็ทุกเช้า คนที่
บอกแย่จากนี้มันก็มีทางนู้นคุย
รู้ คนมีมารยาทดีแต่ว่าน้องทรายเหมือนจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง น้องทรายเขาจะแบบเวลาให้ทำอะไรเงี้ยก็ทำแล้วจะกลับมาหันมองเพื่อนเช็คเลยเช็คว่าเราทำถูกหรือเปล่าแบบพอทำเสร็จปั๊บ ใช่ไหมจะเอียงคอ อะไรอย่างนี้ก็อยากให้น้องเปิดตัวแล้วมั่นใจทำอะไรทำเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าผิด
อ่ะพี่เก่งกาจ
น้องทรายเป็นคนที่ แต่พักหลังๆมาน้องทรายดีขึ้นเยอะ นะ
แล้วเป็นคน
พูดเรื่องอะไร
ที่อะไรเล่า
พี่เห็นน้องทราย บางอย่างนะ อันนี้พี่ไม่ได้ว่านะ
ว่า
เราเป็นคนกล้าแสดงออกเราเป็นคน มีความสามารถเยอะ ก็ปล่อยออกมาบ้างบางครั้งปล่อยมาแล้วมันหลุดบางครั้งปล่อยมามันหลุดปั๊บ ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นความคิดของพี่ พี่พูดอะไร ก็เป็นคนดี อะไร
อะไรที่หลุด
อะไรที่หลุด
เราไปนอนต่อทันครับ
เอาขอข้ามมาครับเดี๋ยวผมทวนแป๊บนึงครับ
พี่สนุน
ครับ
ทวนแป๊บ
สำหรับน้องทรายก็เป็นน้องสาวคนล่าสุด ใช่ไหมก็เป็นน้องสาวพี่คนล่าสุด ก็เป็น น้องสุดท้องในเนี้ย ถือว่าเป็น เด็กหญิงผู้น่ารักเลยทีเดียวทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็กริยามารยาท แต่พี่ไม่ชอบที่เดียว ลวง
หนูไม่ลวงเลยนะช่วงนี้
แมนบ่ แต่ไม่ให้ว่าไม่ให้ลวงนะแต่ว่า
ตกลงจะให้ล้วงไม่ให้ล้วง ให้จบ
อ่ะใส่ถอยหลังไป2
ล้วงได้
ก้าวลูกเดี๋ยวจะได้เห็นหน้าให้ครบไม่งั้นมันจะเอียงคอมาก
ล้วงได้เป็นประปรายเดี๋ยวมันเบื่อซะก่อน ให้คิดถึงตึงบ้างเนี่ยนะ
อืม
น้องเป็นคนน่ารักมารยาทดี ก็อย่างที่พี่หมูว่าการทักทายสวัสดีถึงแม้ว่าเราจะเจอกันทุกๆวันแต่ทุกๆวันน้องก็ยังสวัสดียกมือสวัสดีพี่ๆกันทุกคน ซึ่งทำให้พี่บางคนรู้สึก ละอายด้วยนะ บางคนนะ อย่างพี่เก่งเนี่ยเฮ้ยสมควรหวัดดีพี่เหรอมันเนี่ยใช่ไหมพี่ <laughs> ว่าเล่น ก็
ลงอยู่
ดีแต่ว่า น้องสายเป็นคนที่มีความสามารถนะรู้ตัวปะ น้องเต้นก็เก่ง พี่สังเกต น้องเต้นเก่งแล้วก็ร้องเพลงก็ได้ acting ติดอยู่นิดนึง เรื่องใบหน้าซึ่งเราก็มีปัญหาเหมือนกันหน้าเดียวแต่ว่าอยากให้น้องดึงมันออกมาให้หมดเลยดึงเอาออกมาให้สุดๆไปเลยไม่ต้องไปกักไว้ มีเท่าไหร่ปล่อยออกมาให้หมด ถูกผิด ช่างเผือก
ช่างมัน
ถูกผิดไม่ต้องไปคำนึงถึง
ใจไม่รับ
พี่ก็อีกคนหนึ่งอะที่กลัวความผิดมากจนไม่กล้าปล่อยออกมาแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าปล่อยออกมาเลยพี่ก็จะพยายามปล่อยตัวเองเหมือนกัน ตั้งใจนะลูกครับ
สอง
ครับน้องทรายเป็นเด็กน่ารัก เห็นตั้งแต่ออดิชั่นภาคใต้แล้ว นะครับรั่ว รั่วจริงๆนะครับมาพบกับตัวเองก็รั่วจริงๆแต่แบบรั่วแบบน่ารักมารยาทงามเหมือนกับพี่สีหนุ่มว่าเลย ตื่นเช้ามาก็ไหว้ทุกเช้าเลย พี่สังเกตมา นานเหมือนกันว่าโอ้น้องทรายจะไหว้เราได้นานขนาดไหนตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้ว ไหว้จริงๆเขาไหว้เราจริงๆไหว้เราจริงๆ แล้วก็น้องทรายเป็นเด็กดีมีความสามารถอย่างที่พี่สีหนุ่มพูดเลย ร้องเพลงได้พี่เคยเห็นน้องทรายร้องเพลงลูกทุ่ง ร้องเพลงได้ รำได้ เต้นก็เก่งพี่ดูแล้วนะน้องทรายคนที่เต้นเก่ง คือการเต้นเนี่ยพี่เห็นน้องทรายเต้นเป็น step ได้ไวมากใช่ไหมพี่สีหนุ่ม
ใช่ใช่ใช่
เป็นได้ไวมาก
และทุกท่วงท่าดูดีด้วยนะ
เรื่อง ใช่ แต่น้องทรายจะ มีบ้างที่แบบ จะมีเหมือนกับความไม่มั่นใจในตัวเองนิดหน่อย แต่พี่ว่า น้องทรายพัฒนาได้เยอะ เยอะเยอะแล้วก็ไว เหลือ acting นิดหน่อย เหมือนกับพี่สิงห์หนุ่มพูด ครับน้องทรายเป็นเด็กดีและขอให้ดีอย่างนี้ตลอดไปครับผม
สำหรับผมก็ น้องทรายก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งครับ ไหว้ตลอด แล้วก็ อะไรวะ ผมอยากจะเตือนว่า อย่ากินเค็มมาก เพราะว่าเป็นโรคหัวใจลองช่วยๆกันเตือนทุกคนมันเป็นโรคหัวใจ ครับผม อย่ากินเค็มอย่ากินรสจัดเยอะ แล้วก็เรื่อง acting เรื่อง acting นี่ที่สำคัญที่สุด เช็คเรทไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เรื่องการปิดตัวที่ไม่หันหน้ามาทางคนดูเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะต่อให้ acting ดีแต่หันหน้าทางนู้นก็ไม่มีใครเห็นอยู่ดี
นี่
เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
สอน
แต่ผมก็ยังไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับ แล้วก็ หมดเลยดีกว่าข้ามเลยครับ
น้องทรายก็สนิทกันสนิทกับหนู ที่สุดแล้วค่ะ ก็ ดีดีมากคอยแบบว่า ดูแลเหมือนหนูเป็นน้องเขาด้วยซ้ำ <laughs> แบบว่า เหมือนเขาแบบคอยดูทุกอย่างหนู ผมติดกันผมอะไรอย่างเงี้ยแบบดูทุกอย่างดีมากก่อนนอนก็ต้อง ถ้าไม่มาแอบสะกิดฝันดีก็ต้องมาหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยกันทุกคืนค่ะ ก็ มีอะไรก็จะ ให้อารมณ์เหมือนเป็นแฟนกันด้วยซ้ำมันสนิทกันแบบอย่างนั้นเลยค่ะสนิท
มีอะไรก็ให้อารมณ์เลยเหรอ
<laughs> ดีน่ารักแบบว่า ห้ามออกเซอร์สัญญาจะ สัญญาแบบเกี่ยวนิ้วก้อยกันทุกครั้งว่าอย่าออกนะอย่าออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ละดีทุกอย่าง
พอรายการเลิกก็อยู่กันไปสองคน ห้ามออก
อีกอย่างหนึ่งครับผมซาบซึ้งน้ำใจมากวันที่ผมไม่สบายตัวร้อนเขามาเช็ดตัวให้ผมครับอยากจะขอบคุณมากจริงๆครับ
ใช่วันที่ไม่สบายก็มาเช็ดตัวให้หนูเหมือนกัน แล้วก็
ผัดกันเช็ด
ไม่ <laughs> ไม่เขาเช็ดให้แล้วก็แบบมาพาไปนู่นไปนี่แบบหนูกลัวผีเขาก็พาไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องนั่งใกล้กัน
วันนี้พี่ล้างถ้วยเขาเบิร์ด
ฮะทำไมกระต่ายต้องนั่งใกล้กัน
ไอ้คนเรื่อง
ไง หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
พี่น้องทรายเช็ดตัวให้กระต่ายเพราะกระต่ายเป็นกรดไหลย้อนนะตอนนั้น ใช่ไหม
ปวด
ไม่ใช่หนูเป็นลำไส้อักเสบ แล้วเสร็จแล้วก็ไข้ขึ้น ไอ้ เดี๋ยว
โกรธนะว่าผิดโลกนี่โกรธเลย
ไอตอนที่ พาไปห้องน้ำที่ไปคนเดียวไม่ได้เพราะกลัวผี
กลัวผี
น้องชายหลอกแทน
ใช่ มีบ้าง พอแล้ว
ใส่แก้
อันแบบนี้
ใส่แก้ ต่อมาที่ขวัญ
ก็ เป็นเด็ก เป็นน้องอีกคนนึงค่ะ ก็ดี แต่ว่าอยากให้ลดแบบลดการน้อยใจลงนิดนึง นะรู้ ฮะ แล้วเราจะรู้แบบเวลาน้องเครียดน้องอะไรเงี้ยแค่มองตาหนูก็รู้แล้วค่ะก็เข้าไปกอดไอ้นี่ก็จะบอกว่ารู้ได้ไงว่าแบบหนูเศร้าหนูอะไรอย่างงี้ ก็รู้แล้วก็อยากจะให้แบบ เป็นคนขี้ตกใจไงอย่าแกล้งมากกลัว ตกใจกลัวหัวใจวาย แค่นี้แหละไม่มีอะไร
ฟัง
ก็ค่ะน้องทรายก็เป็นเด็กน่ารักค่ะไม่มีอะไรจะพูดอ่ะก็อยากจะแค่บอกว่าผู้หญิงมันเหลือ4 คนแล้วเนาะบางทีถ้าแบบมีอะไรถ้ามันแบบน้อยใจกันหรือว่า รู้สึกไม่ดีกับถ้าบางคนพูดอะไรไปอยากให้อภัยกันเนาะเพราะเราเหลือแค่4 คนแล้วก็อยากให้รักกันเยอะๆเข้มแข็งด้วยสู้ เลิกน้อยใจด้วย
น้องทรายเป็นเด็กน่ารักมาก เป็นเด็กที่สด ก็เมื่อกี้พี่ชินมาบอกว่าไม่ชอบ ก็จะมีเลือดแฝงมาให้ด้วย แล้วก็เวลาใครใครเดินอยู่ ก็ต้องมีผีมาหลอกใจ ก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยตกใจเพราะมันชินละ เป็นเด็กที่น่ารัก เวลาเต้น เต้นก็สวยเพราะว่า ความสามารถรำได้ใช่ไหม เวลาเต้นคือไม่ได้แบบ ดูแบบแต่คือเต้นได้แต่ ขาด inner การเต้นแบบหน้าต้องไปด้วย acting
ค่ะ
เรื่องร้องก็ผ่าน ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่เป็นเด็กที่น่ารักมาก
พี่หน้า
ครับก็ ในฐานะเป็นผมเป็นคนบุคคลที่โดนล้วงบ่อยที่สุด ก็แล้วแต่เขาแล้วกันเขาอยากจะล้วงให้เขาล้วงมาแล้ว ก็เป็นเด็กที่มีน้ำใจอีกคนหนึ่งครับในบ้าน ใครจะป่วยใครจะทุกข์ใครจะอะไรเขาก็คอยถามคอยไถ่คอยอะไรตลอด ดีครับมีน้ำใจแล้วก็เป็นเด็กน่ารัก ดูแลหัวเราะง่าย <laughs> ทำเสียงนี้ไม่ได้เขาจะขำครับครู ครับผม
ทำอะไรนะ
ทำไม
หัวเราะเหมือนเขาเจออะไร
ก็ขำเอง
เปลี่ยนหน้าบ้างหัวเราะ
แล้วก็ชอบให้คนอื่นตกใจ ดีดีนะติดโรคหัวใจมันโดนแกล้งคืนแล้ว เขาเลยไม่มีใครแกล้ง ก็เด็กน่ารักครับ ดูแลพี่น้องดี
นักกี้
ก็เป็นเด็กที่เด็กดีครับ ตอนที่ผมออกไปยืนเขาร้องไห้เขากอดผม บอกพี่อย่าออกนะ ก็ดี แต่พี่ขอหาอย่างหนึ่ง พี่คิดว่า โลกแห่งความเป็นจริงอ่ะ มันเราจะมาน้อยใจแบบนี้ไม่ได้ เพราะนี่แค่อยู่กันโอเคเราสนิทกันถ้าเกิดไปเจอโลกภายนอกแล้วหนูน้อยใจแล้วหนูเก็บไปคิดหมดเลย อย่าไปคิดมัน แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหนูเป็นเด็กดี คิดมันให้รีบโตไปไว้
ครับ
หมายถึงความคิดนะความคิดไอ้เรื่องพวกเนี้ย คือถ้าเก็บมาคิดมากมันจะรกหัวแล้วมันก็จะ มันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการร้องการเต้นการอะไรการโชว์ ก็ทิ้งไปดีกว่า เชื่อพี่ โอเคครับ
น้องทรายเป็นเด็กดีครับมีสัมสามาระวะมาก สัมมาคารวะมากหวัดดีทุกเช้า ไม่ว่าจะ ก่อนนอน
ผมนอนดูดีไม่ดีแล้วกูรักปลุกมา อุตส่าห์ดูหลับ
ไม่ว่าจะก่อนนอนหรือว่าตอนตื่นเป็นคนที่ นิสัยดีครับมีอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนขี้เล่นเป็นเด็กโก๊ะ โก๊ะเล่นสนุกสนานแล้วก็เป็นอย่างที่บอกเป็นเด็กขี้แกล้ง ทำให้คนอื่นเขาตกใจอะไรอย่างเงี้ย หลังๆก็ไม่ตกใจแล้วล่ะแต่ก็ทำตัวให้ดูตกใจเข้าไป สนุกสนานครับก็อย่างที่ทุกคนบอกครับก็อย่าคิดมากเรื่องที่ รู้ว่าทุกคนรู้หมดว่าน้องทรายคิดอะไรอยู่ ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ พยายามแก้มันออกไปครับพยายามค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหาครับอย่าเหนื่อยอย่าคิดอย่าท้อคนเดียว สู้ๆครับ
ส่วนพี่ก็น้องทรายน่ารักครับก็ เรื่องสัมมาคารวะมันดีอยู่แล้ว เรื่องการไหว้พี่ยังอยากจะทำได้เลย อยากไหว้พี่นายอยากไหว้พี่เก่งทุกวันแล้วด้วยความที่อยู่ด้วยกันทุกวันมันสนิทอยากไหว้อยากไหว้
โอ้ไม่น่าถาม
อยากไหว้อยากเป็นแบบอย่างให้เป็นแบบอย่างที่ดี สักพักเดี๋ยวหลับ
เด็กไม่เคารพ
อยากให้เก็บตรงนี้ไว้ครับมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าทำได้ตลอดชีวิตมันยิ่งดีใหญ่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเรื่องบุคลิกภาพความเป็นผู้หญิง การหัวเราะ ถ้าหัวเราะแบบนี้มัน ความเป็นผู้หญิงอะเนาะให้เราหัวเราะมันเก็บอาการนิดนึงมันจะดูน่ารักมากมันก็ไม่ได้เสียหายหรอกแต่ว่าถ้าเราไปข้างนอกแบบโอ้โห เนี่ย โอ้โห โอ้ตาละกล้องฉายกันเต็มอย่างเงี้ยดูภาพออกไปดูอ้าปากกว้างเงี้ยมันจะเป็นยังไง ความเป็นผู้หญิง
เราควรต้องหัวเราะยังไงอาร์ตหัวเราะให้น้องดู
เยอะไปมั้งพี่
โอ้แล้วเนี่ยให้มันเก็บอาการนิดนึงหัวเราะเต็มที่ได้แต่แบบบางทีแบบโฮโฮโฮมันใหญ่กว่าผู้ชายอีกบางที ครับก็น่ารักนะก็ดีส่วนที่พี่ๆหลายๆคนเขาเตือนมาก็น่าแหละอยากให้น้องสายไปปรับแต่พี่ไม่รู้น้องสายคิดมากอะไรปรึกษาพี่ได้ พี่สามารถให้คำปรึกษาได้อะไรก็ตามที่คิดว่าพี่สามารถให้คำปรึกษาได้มาถาม พี่จะบอกไปในสิ่งที่พี่สามารถบอกได้ตรงนี้ที่ฝากไว้อย่าไปเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ และอีกเรื่องภาษาที่เราเป็นห่วงอยู่ใช่ไหมที่อาจจะเครียดเรื่องนี้ค่อยๆปรับก็ถามพี่ได้เช่นเดียวกันไม่ใช่พี่อยู่ประดับบ้านไปวันๆสามารถมาพูดคุยกันได้พี่ไม่กัด ใช่ พี่จะเป็น
หมวกกันน็อกช่วยพี่ไม่ได้แล้ว
หมวกกันน็อกช่วยพี่ไม่ได้แล้ว
พี่ใช้ไปแล้ว
พี่สามารถให้คำปรึกษาได้
อ่ะกลับไปที่พี่เก่งกาจหลังจากเรียบเรียงคำพูดมาใหม่
อย่างที่อาร์ตพูดนั่นแหละ คือ การหัวเราะอย่างนี้สำคัญนะ ดูไปโอ้โหไม่ได้นะเพราะว่าออกไปข้างนอกเนี่ย พี่เชื่อว่าคนรู้จักทรายนะ คนใต้เชียร์เรามีคนเดียวด้วย พี่เชื่อว่าทั้งบ้านแน่
ทั้งบ้าน
แล้ว
ทั้งบ้าน
ครับ คือ
ทั้งภาค
ทั้งภาคแน่คือเราต้อง
ทั้งภาค 4-5 คน
คนรู้จักเราเยอะแล้วออกไปนี่ดีไม่ดีคนรู้จักอาจจะมีชื่อเสียงอะไรก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต คือเราจะไปหัวเราะโว้ไม่ได้มันเสียภาพนะไอพี่ฟังพี่ยังนึกว่าโอ้โหเสียงเหมือนโดนอะไรหลอกมาเนี่ยบางครั้งอ่ะ แล้วก็เรื่องความมั่นใจด้วย พยายามอย่างขี้น้อยใจ อันนี้พี่บอก
เรื่องความมั่นใจพยายามอย่าขี้น้อยใจ
เรื่องความ คือเรื่องความน้อยใจนี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทราย ทรายจะพะวงอยู่ตลอดเลยว่าคนนู้นคนนี้จะเกลียดเราไหมอย่างนั้นอย่างนี้ไหมพี่สังเกตจากตัวพี่เลย อย่างพี่ย้อนไปตอนที่พี่ไอ้เรียกเราเล่นมุกกันในที่อยู่กลุ่มพี่สุเทพอ่ะสุคารูนั่นน่ะ ที่
ไอ้สะดุ้งข้างหน้า
ใช่ครับ ที่อาจารย์คอมเมนต์มาแล้วพี่โดนตำหนิคนเดียวเนี่ย เรื่องไอ้ การพะวงอะไรนี่แหละความพะวงอะไรนี่ คือเราวันนั้นเราผิดใช่ไหมล่ะเราเข้าขายของผิดที่ ใช่ไหม คือเราคิดว่าพี่เนี่ยโกรธเราแต่ตามจริงแล้วพี่ไม่ได้โกรธเลยคือพี่สบายๆอยู่แล้ว พี่ไม่ได้ซีเรียสด้วยคือมันผิดกันได้มันเรื่องแค่นี้ไม่ต้องไปคิดเลยกับพี่นี่คือไม่มีปัญหาอยู่แล้ว พี่อยากจะบอกวันนี้แหละว่าพี่ไม่เคยโกรธทรายแล้วก็ไม่เคยว่าทราย นะ วันนั้นน้องไม่พอใจพอมาจับอีกต่ออาทิตย์ต่อมาได้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว อยู่กลุ่มครูหลุย ก็ผมดูหน้าน้องหน้าบึ้งเลยครับหน้าบึ้งเหมือนคิดว่าตายแล้วอยู่กับพี่เก่งแล้วจะทำอะไรไม่สบายใจให้พี่เขาอีกไหมอย่างเงี้ย คือไม่ต้องไปคิดแบบนั้น นะ พี่สบายๆนะตบหัวเคยตบเหมือนเดิมพี่ไม่ได้ว่า ไม่ใช่คือน้องเขาไม่สบายใจครับเขาเคยตบหัวผมล้างถ้วยอยู่ และกี้ก็อยู่เห็นเหตุการณ์ คือ
นี่ก็
ผมล้างถ้วยปุ๊บผมพูดว่านี่อย่างนี้พูดเรื่องไอ้เนาะวันนั้นครูพูดเรื่องไอ้ไอ้ทราย
ไอ้ทราย
ไอ้ทรายไอ้
แล้วหนูตกใจว่าโอ้อะไร
ผมก็เลยว่าไม่
เอาเล่นตบเลยตกใจตบเลย
ทำไมเรียกไอ้พี่ไม่เคยมีใครมาเรียกไอ้เรียกไอ้อ้าวพี่ก็เรียกไอ้ทุกคนนี่ก็ไอ้ขวัญไอ้ข้าวฟ่างอะไรก็อ้าวทำไมต้องเรียกหมูไอ้ได้ยังไง อ้าวแล้วยังไงกับพี่เนี่ยจะยังไงให้สาง ตบพี่ไหมตบพี่เลยไหม ตบเลยทุ่มในหัวเลย
ไปชี้โพรง
ตบจริงเหรอเอ้าเฮ้ยใช่ พี่ไม่ได้ว่าพี่เรียกไอ้กับทุกคนไงคือมันสุภาพอยู่มันสุภาพอยู่ ตบอีกตบอีกดิตบอีก แล้วน้องก็เลยกลายเป็นน้องคิดว่าผมเนี่ยโกรธน้องก็เลยไปขอโทษผมข้างนอกว่าประมาณ5 วันครับไปขอโทษผม
ทุกวันเลย
ไปครับประมาณ5วันที่5เนี่ยเอาเวลาผ่านไปประมาณ5 วันไปขอโทษผมข้างนอกว่า หนูขอโทษที่หนูตบผมยังไม่รู้เลยว่าขอโทษเรื่องอะไร ไม่เรื่องที่ตบพี่วันนั้นไงอ้าวพี่ไม่ได้ว่า พี่อยากให้ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมกับพี่ คือตอนนี้เรารู้สึกห่างกันมาก นะสำหรับพี่นะ น้องเป็นยังไงเหมือนกลัวพี่ยังไงไม่รู้ นี่อันนี้ความคิดของพี่นะ
ครูก็กลัว
ไม่มีอะไรก็แค่นี้แหละ
ตบได้เหมือนเดิม
สายพูด
ใช่เพราะตอนนั้นอ่ะหนูไปแย่ก้นพี่เขาแล้วพี่เขาว่าอะไรวะ
อ๋อใช่
อย่ามาแย่แล้ว
มาแย่ก้นก่อน
แย่เลยต่อจากนั้น
แย่ปุ๊บก็เลยเฮ้ยอย่าเฮ้ยไซกันแล้วก็อยู่ไอ้ไซสักอย่างหนึ่ง
ไม่ได้ทำอะไรวันนั้นพี่ไม่ทำอะไร
นั่นแหละ
แล้วพี่เขาว่าหนูแล้วหนูก็ไม่กล้า หนูก็มาเล่นกับคนอื่น
นั่นแหละก็เลยกล้าไม่กล้าเล่นกับพี่เลยใช่ไหมพี่ดูหน้าเธอออกมากเพราะหน้าเธอเนี่ยดูง่ายมาก ตั้งแต่เรียน acting อาจารย์คอมเมนต์ก็แดงขึ้นมาแล้ว ใช่ไหม นั่นแหละ
พี่เก่งไหมเนี่ย ออกไปจากร่างพี่เก่งก่อนเลย พี่เก่งไหมเนี่ย
ใช่ไม่ได้ปูไม่ได้มาใส่ร่างเลย นี่ตัวเขาฟังเขาก่อนนะ
ครับ นะ
จบแล้วเนาะทราย
แล้วก็ไม่จำเป็นก็จะไปจกเขานะ
ดีกว่า
ตัดเลยถ้ารู้ว่าตัวเองว่ามันอดไม่ได้ตัดมือออกไป
เผื่อมีเด็กผู้หญิงที่เขาแบบอายุสักประมาณ8 ขวบ 9 ขวบดูพี่ทรายแล้วเขาชอบพี่ทรายเหลือเกินเฮ้ยพี่ทรายต้องจกก้นผู้ชายเขาไปทางเนี้ยเราภูมิใจไหม พอเขาเดินขึ้นไป โอ้โห รับแอคเป็นไงล่ะสุดตัวอย่างเงี้ยมันดีไหมมันก็ไม่ดีถูกว่าเราเป็นผู้หญิงด้วย ทีหลังก็จกแต่กระต่ายคนเดียวพอ
ได้ป่ะกระต่าย
ไม่ฟังไม่ฟังพี่กระต่ายไม่ฟัง
ฟัง
ฟัง
แล้วพูด
จกก้น
ว่า
จกใครอ่ะเขาจกใคร
ห้ามจกถ้าจะจกก็ตัดมือเลยดีกว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จริง
โอ้
ตัดมือซะดีกว่าไม่ใช่ครูบอกว่า ถ้าอยากจกไม่ควรไปจกผู้ชายทนไม่ไหวจริงๆก็จกกระต่ายไปไม่ได้มีตัดมืออะไรอีบ้า
พี่กระต่ายไม่จับก้น
ได้
ช็อตอะไรเนี่ย
เป็นลูกเกม
เดี๋ยวใส่ไม่จบ ข้อหาขี้น้อยใจว่าไงจะมีอะไรอธิบายกับพี่ๆเขาบ้าง
หนูก็ไม่มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานหนูก็อยากจะแก้อะไรไม่รู้
ลองดูเลยลองไม่คิดมาก น้อยใจน้อยได้แต่ว่าให้มันหายเร็วๆฝึกให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนมันไม่รู้สึกแล้วอะไรเงี้ยจะดี มีอะไรอยากจะบอกคนอื่นอีกไหม
ไม่ก็เรื่องที่พี่ทำว่าการไหว้ด้วย เราก็ว่ามันไม่เห็นจะยากอะไรแค่ตื่นมาก็ไหว้กันมันก็
อืม
ไม่รู้อ่ะเขาว่า เราเป็นเด็กก็ต้องไหว้ผู้ใหญ่
ดีแล้วอันนี้ดีแล้วไม่น่าสงสัยอะไรลูก
ไม่ว่ามันจะเขาเด็กกว่าหรือ เหมือนพี่โหนก็แก่เดือนหนู ก็แก่เดือน
อะไรนะ
อ๋อพี่โหนเนี่ยเขาแก่เดือนกว่า
หนูเหมือน
โตกว่า
หนูพี่โหนเกิดเดือนอะไรนะ
กันยา
อ่ะก็หนูแก่กว่าแก่เดือน
เก่เดือนกว่า
แต่หนูว่ามันก็ไหว้กันได้ไม่ว่าอายุเยอะหรือว่าน้อย
เฮ้ยเคารพนับถือกันก็ไหว้ได้กันหมดแหละมันเป็นการทักทายแบบไทยแท้
ค่ะ
จ้ะ
ก็ไม่มี
มีอะไรอีกไหมจะบอกอะไรกับพี่เขาไหมผู้หญิง บอกว่าเหลืออีก4 คนแล้ว อย่าน้อยใจกันเลยมีอะไรก็พูดกันเถอะมีอะไรจะว่ากับพี่
ไม่ต้องพูดเหมือนพี่ขวัญรู้ทุกอย่างว่าหนูเป็นอะไร หนูอยู่เฉยๆแล้วพี่ขวัญก็เข้ามาเป็นอะไรนี่เป็นอะไรอีกแล้วก็แกเข้ามาพูดแล้วก็มากอดแล้วหนูว่า หนูเหมือนไม่อยากถ้าแกกอดหนูเหมือนหนูจะร้องไห้ทุกครั้งเลยมันเหมือนนึกถึงแม่ค่ะเหมือนแกรู้สึกว่า
แก่แบบแม่หนู
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหมือนความคิดนะคะแกรู้ทุกอย่างว่าเราคิดอะไรอยู่แล้วเรามีปัญหาอะไรอยู่
เข้าเส้น
โอเคแค่นี้เนาะ มีอะไรอีกไหมลูก
ไม่มี
โอเคขอบคุณตบมือให้ทราย